โอเคมาเอาละค่ะทุกคน สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุณดาเกมเมอร์ทีวีหรือPND ปุณดาจ้านะทุกคน วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์รีวิวสกิน Stuart สกินพี่เอก Heartrocker หรือ HRK นะคะ ก็จะมารับสกินก่อนเลย อันนี้ยังไม่ถาวรนะ อันนี้เราจะเช่าก่อน อะไรเนี่ย เออ ไอ้บ้า อ๋อ โอเค ก็เป็น Heartrocker นี่เดี๋ยวขอแคปหน้าจอไว้ก่อนกิ๊กกิ๊กขอแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะทุกคน แม่หนูขออนุญาตทำคลิปนะ อันนี้เราก็ขออนุญาตแล้วนะคะ ว่าขออนุญาตทำคลิปสักครู่นะคะ ระบบทดลอง1วันทดลอง1วันก็ได้วะ แล้วก็ได้น้องอ้วนเหรอวะนกฟ้าสิ น้องนกฟ้าคือตัวอะไรตับไตไส้อะ อ๋อชิ้นส่วนปะ ชิ้นส่วนจริงๆด้วยอ่ะ แคปสิหนู โอเคค่ะทุกคน แคปค่ะ แผ่นป้ายปริศนาโอเค ส่วนนี้รับไม่ได้แล้วเพราะกระเป๋าเต็มจะขายก็ขายไม่ได้ จะพระเจ้าจอร์จยอดมากอันนี้อ๋อ กุลาเสน่ห์เหอ อะไรล่ะ อ่ะส่งให้เพื่อนมั่ง อันนี้ส่งให้ญาติโลโหติกาตัวเอง นี่นะ โอ้สกินเช่าโอ้เค็ม สกินฮีโร่อีก โอเคหมดแล้วในครั้งก็จะไม่มีอะไรแล้ว ถามว่าเติมไหมก็นิดนึงนะคะ จริงๆนะนิดนึง อีก6อันอีก6อันจะได้15โอเคนะคะอันนี้โอเคเช็คอินไปแล้วนะคะ หลังจากที่เราเล่น อะไรวะ หลังจากที่เรา หลังจากที่เราจะพูดยังไงดี กดรับสกินไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปรีวิวก่อน โอเคนะคะ อันนี้ก็จะรี season ละมั้งไม่ใช่รีอะไรวะบัตเตอร์บีวอเตอร์พาสนะคะ82แล้ว นะคะทุกคน ก็มีกล่องแล้วก็เป็นกล่องที่เกลือด้วยได้รูน แล้วนี่ก็ไม่กดรับให้เลยด้วยซ้ำ ไปเลย แต่ละคนโอเคนะคะแล้วก็ได้เพนเพชร10เบคค่ะเพราะว่าเกลือค่ะ แล้วก็จะไปได้ไอเทมก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปทำคลิปรีวิวจริงๆเนี่ยจะ โอเค21เมกก็ได้วะ เหลือแค่21โมงแล้วก็จะไปสุ่มลอตเตอรี่ทั่วไปนะคะ โอเคเกลือวะครูเกลือค่ะเกลือเค็มพิษสี นั่นแหละเกลือตามปาก ขายค่ะเพราะมีหมดแล้ว ขายค่ะเพราะรูนเยอะแล้ว แล้วก็จะไปซื้อตัวมาจ้าก่อนนะจ๊ะ มาจ้ากูอยู่ไหนวะ เมเจ เมเจอยู่ไหนอะมาจ้า มาจ้าเป็น mage เหรอวะ เออ mage เป็น mage ที่โคตรจะแรงในตอนนี้มั้ง เห็นเขาบอกว่า mage 18,000โอ้ยไม่พอเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวมาซื้อใหม่ โอเคนะคะทุกคน เราจะไปเล่นกับน้องคนหนึ่งด้วยนะคะ น้องเสกนะคะ จะพาเขาไปทำคลิปรีวิวนะคะทุกคน เล่น 5v5 ก็ได้วะ หรือจะเล่น 3v3 ดี เล่น 3v3 ดีกว่า เพราะว่ากลัวโดนแย่ง คนมันจะเล่นสจวตเยอะ ไม่อยากเหมือน skin เทล skin เทลก็โดนคนแย่งเยอะ เราจะบอกน้องเขาก่อนนะคะว่าเล่น 3v3 พอ 3-3 พอ เพราะกลัว คลิป ไปแล้ว จะโดน แย่งเล่น สจวตจุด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 ชื่อแปลกๆนะสจวตแต่ก็ช่างเถอะจีเองเขาตั้งให้ เราอยู่ rank Commander เพราะว่ามีคนดันให้ <laughs> Commander 1เนี่ย ดาววน เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ขอเช็คคะแนนก่อน เช็คคะแนนดูสิ โอเค100เต็ม แหม ถ้าโดนของคะแนนสักนิดเดียวนะ ขนหน้าแข้งร่วง แกก็คงจะร่วงตาม เฮอร์ล็อกเกอร์นะคะทุกคน นี่น่ารักก็นี่นะคะ อันดับแรกก่อนที่จะไปรีวิว skin เฮอร์ล็อกเกอร์หรือพี่เอกนะคะ ก่อนที่จะไปรีวิว skin พี่เอก ขอรีวิวโปรไฟล์พี่เอกเหรอ เฮ้ย GM ปรับหน่อยได้ไหม GM ผิดพลาดอะไรปะเนี่ย พี่เอกเฉย รูปโปรไฟล์พี่เอก พี่เอก <laughs> ไม่อยากจะ เอ้ย เอาจริงๆไม่ได้รอนะ แต่มันเขียนจริงๆ พี่เอกเฮ้ย พี่เอก HRK อันนี้ตั้งใจ อันนี้ GM เขาตั้งใจเขียนอย่างนี้ หรือมันเกิดข้อผิดพลาดอะไรหรือเปล่าเนี่ย หรือมันเกิดข้อผิดข้อบกพร่องอะไรหรือเปล่า หรือเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ยคะ ถึงได้กลายเป็นอย่างนี้ โอเคนะคะ เป็นอย่างนี้ก่อน เป็น HRK นะคะทุกคน ประมาณนี้ จะทำคลิปรีวิว skin เฟ้ย ก็จะ มันก็น่ารักดีนะ แต่โปรไฟล์นี้ยังดีกว่า <laughs> รูปตัวเอง นะคะ โอเค รีวิวปะ พี่เยกเฉย พี่เยก my god my god ติ่งน้องอ้วนจะไม่ถูกใจสิ่งนี้อย่างแน่ๆ แค่ พูดมันก็เสียเวลาประมาณ5นาทีแล้วนะ คะทุกคน ช้อปปิ้ง ลาซาด้า เราจะมารีวิว skin พี่เอกนะคะทุกคนนะ เอ้ยนี่มันไม่ใช่พี่เอกนี่มันทอน พี่เอกข่อยไปใส่สู อุ้ยหล่ออีหลี อุ้ยหล่อว่ะ โอ้ยน่าจะมีท่าเต้นว่ะ ขอมีท่าเต้นได้ไหม น่าจะมีท่าเต้นนะ ขอร้องอ่ะ มีท่าเต้นเถอะ สจวตของข่อยโอ้สจวตออกทันแล้วเอ้ยสจวตมันออกดอทอยได้ด้วยเหรอวะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันออกทอยได้ไหม หรือออกไม่ได้วะไม่รู้เหมือนกันนะคะ อ่ะใช้เซตสจวตอันดับหนึ่งไปเลยไม่เอาสจวตนี้ดีกว่า เราจะเอาเป็น กดรอแล้วกันนะคะทุกคนกดรอ เพิ่ม damage ประสิทธิภาพใครมันจะฟังก็ฟังไปเถอะกูขอร้องอ่ะ กูฉันไม่ฟัง ฉันต้องการเล่น carry ทีมต้องการแทง ไม่ฉันจะเล่น carry ก็ carry ไงสจวต ชิปเพ่งละเฮ้ยเจอแก๊กเจอเอริน น่าจะไม่แย่มากนะคะทุกคน เพราะว่าไม่ต้องกลัวเรื่องแพ้ชนะละเพราะว่าอันนี้มันเป็นโหมด 3-3 เนาะ คลิปนี้ก็รีวิวโปรไฟล์พี่เอกอย่าไปบอกว่าพี่เอกนะ อันนี้ก็จะมารีวิว skin Heartrocker นะคะทุกคนพี่เอก HRK หล่อชิบ เลยว่ะ อุ้ยหล่ออีหลีครับ แค่รูปโมเดลก็โคตรจะหล่อนะ เหมือนช่างอะไม่ใช่ช่างสิ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
คือแบบเหมือนราชาแวมไพร์อะแต่แบบ ไม่อยากจะพูดว่าเหมือนอะไรนะมันหล่อมากเลยอะ skin นี้คือให้10 เต็ม 10ถ้าถามว่า100ให้ถ้าให้คะแนนเท่าไหร่คะแนนเต็ม100ให้100คะแนนเลย ชอบมาก หล่ออีหลีคักๆข่อยชอบแล้วมันเล่นยังไงวะขอชอบไหมขอดูก่อนว่ามันเล่นยังไง อ๋อกระเป๋าเป็นรูปนกอ้วนนะคะทุกคนนกอ้วน ของคู่กับพี่เอกนะคะ เอ้ยอย่าใจเย็นๆนะไอ้ หนุ่มน้อยร้อยลีลาแล้วเอฟเฟกต์ก็จะเป็นสีแดงๆหรือเปล่าวะ นี่นะคะทุกคนเอฟเฟกต์มันก็กลมกลืนชิบเพ่งเลยว่ะกลมกลืนกับ skill ของหมิงนะคะ นี่ นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย โอ้ยอีชิเป่งอีแก๊กเนี่ยดึงข่อยได้ไหมฮะ ฉันก็พากย์เสียงตัวละครตัวนี้ไม่เป็นไม่รู้ว่ามีเสียงพากย์ไหมนะคะ ถ้า มีก็ดีเหมือนกันแหละโว้ย <laughs> หมิงใจเย็นๆอีชิ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้ยกูดูว่าแล้วโดนกู เชี่ย อุ้ย โอ้ย กูเกลียดแก๊ก ไอ้ห่า แก๊กแม่งดึงแม่นชิบเพ่งเลยโอ้โหแก๊กเวทอีกสัน แก๊กเวท เออสจนแพ้เวทอะ เปิดเสียงดังขึ้นแล้วกัน เอฟเฟกต์ เสียงคือแบบว่าไม่มีหรือเปล่าวะหรือว่าเรายังไม่ได้ดาวน์โหลด สีแพ็คเสียงวะก็ไม่แน่ใจ ลองวางไปก่อนนะคะทุกคน
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
เกือบตายแล้วตู่ เกือบตายเกือบตายเกือบตาย เกือบตาย Stuart เกือบตาย ไงจ๊ะ ไงจ๊ะ จะเอาเหรอ เสียงมันมาแล้ว มันจะเอาบัฟฝั่งเราไหมวะ ก็ไม่แน่วะ ฟาร์มก่อนแล้วกัน ไงจ๊ะเอลิน อยากโดนอีกตบหนึ่งไหมล่ะ แหม เล่นเวทเหรอ มีแครี่ทั้งสองตัวเนี่ย
You have been defeated.
อ้อโหไม่ตายได้ยังไงวะ พยากู
Enemy double kill.
เออสวย
An enemy has been defeated. Enemy ultimate. Ace.
ได้อยู่ดีว่ะ กูว่ากูแพ้แล้วตานี้ ตานี้กูแพ้แล้ว
Your tower has been destroyed.
อาจจะแพ้หรือเปล่า ไม่ค่อยชอบหยานเท่าไหร่ อีแก๊กก็โคตรจะแรงเลย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้โห ตาย
Enemy double kill.
กูแพ้ แพ้ละ กูเกลียดมันมากเลยอะ แพ้ละ แพ้หาตัวเวท บอกเลยว่าแพ้ตัวเวท แม่งเอาของเวทกูตีไม่เข้า ไม่สิ ไม่ใช่ตีไม่เข้า มันไม่จะพูดยังไงอะคือแบบ แกจะให้ฉันตียังไงก่อน มันเป็นเวทอะแล้วฉันมันเป็นกายภาพอะกับกายภาพ
คนอะไรทะเลาะกับไก่
An ally has been defeated.
ชิปเป่งละ
Enemy onslaught.
โอ้ยแม่งแพ้แล้ว กูเกลียดแก๊กเวท เชี่ยแก๊กเวท
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
โอ้ยมันแรงเกิน สัตว์หลัดสัตว์
Enemy bloodbath.
จะตาย
You have defeated an enemy.
เอฟเฟกต์ก็เป็นมานี่แหละสีแดงแดงชมพูชมพูมันทุกคนเอฟเฟกต์ตามที่เห็นอะไม่รู้จะบรรยายยังไงวะ
Enemy ultimate.
โอ้ยแพ้อีห่ากูแพ้ซูเวท สัตว์ ยังไงกูก็แพ้อยู่แล้วล่ะ อุ้ยหรือว่าแพ้วะไม่แน่ใจเว้ย แต่ไม่ชอบแก๊กอะเอาแก๊กออกไปทีดิ รำคาญ ชี่ แรงจัดจัด ฮายาเตะแทบทำอะไรไม่ได้จริงๆ
ถอย
กูแทบจะกดยอมแพ้ว่ะ
Enemy onslaught.
พอเหอะพอเหอะ
ถอย
กูยอมแพ้ละ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เออยอมไป ยอมแม่งไปพอ
Enemy bloodbath.
ละพอละ พิมพ์ พอเลยกูแพ้เวทค่ะพอเลยแพ้เวท skill 2ป้องกันแค่กายภาพไม่ได้ป้องกันเวทโว้ย แล้วเจอแก๊กเวทโคตรจะแรงเลยอะ ใครมันจะสู้ได้วะ สจูมันก็แรงแต่มันไม่ได้ป้องกันเวทไงมันป้องกันแค่กายภาพเข้าใจปะ แล้วเราเจอแก๊กอีกต่างหากโคตรแรง เดี๋ยวคอยดูไอ้แก๊ก rank supreme ฝีมือโหดอย่างนี้น่าจะ rank สูงแหละ ไอ้ไฮยาเตะนี่ทำอะไรไม่ได้จริงๆ กูก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันค่ะ หมิงมันก็ทำอะไรแทบไม่ได้อะหมิงแรงก็จริงแต่แบบ ไม่อยากจะพูดว่ะ เหนื่อยอะแต่ยังไงก็ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะถึงขั้นได้ MVP อะทุกคน ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ ไปละ เชื่อไหมว่ามันโอ้โหแวน เม็ดเขียว เจีย แวนเม็ดเขียวคิดดู ไอ้อย่าแรงคอมมานเดอร์ โหคอน หลังแล้วก็อดีตคอนคิลเลอร์หนึ่งนะจ๊ะทุกคน แล้วก็นี่ โอ้โห ไดมอนด์กูว่า โอ้โหแล้วโหอดีตแรงคอน โอ้ยตายแล้ว ขึ้น เหมือนจะซื้อ มัน ไอ้พวกแรงสูงๆแต่เล่นกากๆเนี่ย ไอ้พวกแรงสูงแต่เล่นกากเนี่ย กูถามจริงๆเถอะว่ามึงซื้อไอดีมาหรือเปล่าเนี่ย ถามจริง คือแบบเล่นไม่สมกับแรงเลยอะแต่เข้าใจนะบางสถานการณ์มันก็แบบ เล่นไม่ออกอะ เข้าใจแหละ โอเคค่ะทุกคนจบไปแล้วกับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย